หนังสือเรื่องซีดก้อนเนื้อร้ายๆที่เธอไม่รักวายภาคหนึ่งราคาเล่มละสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งฟรีแอดมีหนังสือพร้อมส่งเป็นแบบฉบับอีบุ๊กในแม็ปในตอนนี้หนังสือทุกเล่มของ Survival Soul สามารถทำการสั่งซื้อผ่าน ไลน์ ไอ ดี Survival Soul หรือภายใน Shopee ร้านค้าชื่อ at Survival Soul Shop ทุกท่านสามารถสอบถามและเข้าไปกดติดตามเพจ Survival Soul เพื่อรับข่าวสารการอัปเดตนิยายซึ่งส่วนใหญ่แอดจะแจ้งข่าวสารการอ่านตอนฟรีนิยายแต่ละเรื่องและโปรโมชั่นอีบุ๊กหนังสือไว้ที่ภายในเพจ Survival Soul เข้าไปกดติดตามกันไว้เลยค่ะคุณจะรู้เรื่องการอัปเดตนิยายได้ก่อนใคร
หนังสือนวนิยายทุกเรื่องสั่งพิมพ์ในจำนวนจำกัด หากหนังสือในสต็อกหมดแล้วก็จะเหลือให้เก็บสะสมในรูปแบบฉบับอีบุ๊กเพียงเท่านั้นค่ะ ซีดก้อนเนื้อร้ายๆที่เธอไม่รัก ฉบับ Rewrite อี พี ที่ยี่สิบ ออโต้เกลิกพล อี พี ที่แปด ข้อตกลงที่โคตรเสียเปรียบ ออโต้ภาค อาการคอแห้งและรู้สึกเจ็บร้าวไปทั่วทั้งร่าง ราวกับว่าร่างกายผมมันถูกฉีกแยกออกเป็นเสี่ยงๆ ผมค่อยๆเปิดเปลือกตาอันหนักอึ้ง <coughs> เสียงไอแห้งของผมดังออกมาจากในลำคอที่รู้สึกแสบ แต่มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ มายั้วเยี้ยอยู่ที่ตรงใบหน้าผม ผมจึงพยายามที่จะปัดมันออก และเมื่อผมลืมตาขึ้น ไอ้ ริมฝีปากหนักๆ จูบซับลงมาที่ริมฝีปากแห้งที่แตกระแหงของผม ในทันทีที่ผมเพิ่งจะอ้าปากพูด ซึ่งกูยังไม่ทันที่จะได้พูดเหี้ยอะไรเลย เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี แถมยังปวดไปทั้งตัว ผมก็พยายามผลักหน้าของมันออกให้ห่างจากใบหน้าผม Good morning ครับ ไอเชี่ยพี่เกลิกหน้ามึนพูดขึ้น พร้อมกับมองผมด้วยใบหน้าอมยิ้มอย่างล้อเลียนกู ผมอยากจะกระโดดถีบยอดหน้าแม่ง ไอ้เวรทำกูสลบไปคาเตียง นี่มึงไปตายอดตายอยากจากที่ไหนมากันวะเหอะ ไงครับ น้องออโต้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ไอ้พี่เกลิกมันถามผมเสียงหวานมา พร้อมกับสายตาที่กลุ้มกลิ่ม และก็แวววาวของมันครับ กูเกลียดขี้หน้าไอ้เหี้ยแม่ง สัตว์ มึงถามมาได้นะมึง ว่ากูเป็นยังไงบ้าง เห็นจากสภาพกูแล้ว สารเลวมึงยังไม่เก็ต ผมพูดมองค้อนมัน ซึ่งกูก็ทำได้เพียงเท่านั้น ในตอนนี้ อันที่จริง ผมอยากจะกระโดดแบบขาคู่ถีบมันเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ากูแม่งก็ไม่มีแรงไงไอ้สัตว์ แรงที่จะใช้ผลักมัน กูยังไม่มีปัญญาที่จะทำได้ตามใจนึกเลยครับ มึงไม่ต้องมาเสแสร้งเลย ไอ้เชี่ยพี่เกลิก มึงบอกกูมาตรงๆเลยว่า มึงต้องการอะไรจากกูกันแน่ฮะ ที่มึงทำแบบนี้กับกู เพราะอะไร ผมถามมัน เสียงกูก็แหบแห้ง เมื่อคืนแม่งร้องจนเสียงกูหาย แล้วมึงแม่งว่างนักหรือไงวะฮะ ถึงได้มานอนมองหน้ากูน่ะ ไอ้เชี่ยพี่เกลิก มึงช่วยขยับออกไปให้ห่างกูสักสิบนาทีหน่อยเถอะวะ กูแม่งจะอ้วกแล้ว มายั่วเยี้ยอะไรอยู่กับร่างกายของกูเนี่ย ผมต่อว่ามัน ที่มือปลาหมึกมันแม่งเลื้อยไปทั่ว ลูบนั่นลูบนี่ไปทั่วร่างกายที่ระบมของผม อืม จะให้พี่ตอบอันไหนก่อนดีนะ ดูมันยังกวนตีนกูไม่เลิก ผมเลยจิกตามองมันแบบประมาณว่า เออ กูขอมึงเหอะครับ ไอ้สัตว์ เลิกกวนตีนกูสักวันเหอะขอร้อง สงสารกูเถอะ เลิกปั่นกูได้แล้ว ก็ได้ ก็ได้ครับ ข้อแรกที่พี่ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าพี่ชอบน้องออโต้ อยากได้มาเป็นเมีย ข้อสองนั้นที่ว่าเมื่อคืนพี่แบบรุนแรง แต่ว่าน้องออโต้มายั่วพี่ก่อนนะครับ แล้วก็ข้อสาม พี่ว่างมาก มีเวลาซ้ำน้องได้ทั้งวันและก็ทั้งคืน ดูคำพูดมันดิ ในตอนท้ายยังไม่วายมาพูดกวนผมอีก ผมนี่อยากต่อยแม่งให้หน้าแหกซะให้หายแค้นจริงๆ แล้วมึงไม่ต้องไปเฝ้าน้องมึงแล้วหรือไง ผมเลิกคิ้วถามมัน ตีมึน สีหน้ากวนกลับ ไม่ต้องไปลามถึงคนอื่น เอาตัวเองให้รอดก่อนเหอะ ออโต้จะทำยังไงกับน้ำที่ยังไม่ได้เอาออกที่ขังอยู่ข้างใน มันถามผมกลับ ทำเอากูใบหน้าขึ้นสีมาอีกละลิ่ว เดี๋ยวกูจัดการของกูเอง ไอ้บ้า แม่งมึงไปตายอดตายอยากจากที่ไหนมากันวะ เอาจริงนะไอ้พี่เกลิก ตกลงว่ามึงแม่งจะเอายังไงกับชีวิตกูวะ ผมถามมันในแทบจะทันทีครับ คนอย่างมันไม่น่าที่จะขาดแคลนเรื่องอย่างว่า ผมเห็นแก๊งพวกมันมีสาวมานอนรอให้เอาจนแถวคิวยาวเหยียดไปยันถึงปีหน้า แล้วจะมาอะไรอาวรณ์ไว้ทุกเชี่ยอะไรให้กูมากมายวะไอสัตว์ กูกับแม่ก็เลิกยุ่งกับครอบครัวมันไปแล้วนะครับ มึงยังเสือกจะมาตามรังควานกูอีกกันเพื่อ อุ้ยหงุดหงิดเว้ย แถมยังเมื่อยไปทั้งตัวอีก ง่ายๆเลยครับ ออโต้ก็แค่มาเป็นแฟนพี่ ขนของมาอยู่บ้านพี่ แล้วก็ให้พี่เอาวันละครั้ง แล้วพี่จะไปรับไปส่ง ดูมันพูด ยังกับบ้านกูขาดแคลนรถ แล้วก็ห้ามไปยุ่งกับใคร ห้ามให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ ไอ้สีเพื่อนกูก็นับว่าเป็นผู้ชายไปแล้วหนึ่ง ดูไอ้พี่เกลิกมัน ร่างข้อเสนอมาแต่ละอย่าง กูนี่เลิกคิ้วตีขมวดมูลกันเลยเหอะครับ นี่มันคือสัญญาทาสกันชัดๆเลยนะครับ มันนี่ก็หน้าด้านหน้าทนว่ะ กูว่ามันชักจะเข้าขั้นจิตป่วยแล้ว มึงแม่ง มันฟังดูเหมือนง่ายจังเลยเนาะ เพื่อนในชั้นกูรวมๆกันแล้วเป็นผู้ชายเกินไปตั้งครึ่งห้องเลยนะครับ จะให้กูไปเป็นแฟน หรือว่าไปเป็นนางบำเลอของมึงกันแน่เหอะ กูไม่เอาด้วยกับมึงหรอก นี่มันสัญญายึดอำนาจปล้นสันติภาพของกูกันชัดๆคนบนโลกมีตั้งมากมายคงไม่ยากหรอก ถ้ามึงจะหาใครสักคนที่เขาเต็มใจเข้ามาทำหน้าที่นี้แทนกูอะ เออ กูว่ามันมีแต่คนโง่กับคนร่านเท่านั้นล่ะ ที่จะยอมรับเอาสัญญาทาส ตกปากรับข้อเสนอในการเป็นนางบำเรอของมึง ผมพูดตอบโต้มัน เพราะกูรู้สึกว่าทำไมหวยแม่งมันถึงเสือกมาออกกันที่กู ซึ่งถูกมันไล่ล่า ลากเอามาเป็นคู่นอนกันวะครับ ก็พี่ชอบน้องออโต้ มันตอบสั้นๆ และจ้องผมตาแทบไม่กระพริบ เวรของกรรม เป็นเพราะความหล่อ หรือเพราะความสวยของกูกันแน่วะครับ ที่เสือกไปเตะตาของไอ้โหดหื่นตรงหน้านี้เข้าให้ สรุปว่าจะขอกูคบเป็นแฟน อ่ะ กูโมเมไปเองเลยก็แล้วกัน ยังไงซะ วินาทีนี้ มันก็ยังดีกว่าที่กูจะเสี่ยงตกไปเป็นทาสไอ้พี่เกลิกมัน ในแบบที่กูไม่ได้เต็มใจ แต่เสียงที่ผมถามมันออกไป ก็บ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับ ว่ากูโคตรรำคาญมันสุดๆ ไอ้พี่เกลิกมันก็พยักหน้าตอบรับผมมาครับ แล้วก็มองผมกลับซะดวงตาแม่งเชื่อมหวาน เล่นทำเอากูแม่งขนลุกขึ้นมากันอีกละ ถึงจะโดนไอ้พี่เกลิกมันจิ้มกูไปหลายครั้ง แต่ผมก็ยังไม่ชินเลยนะครับ กูยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าตัวเองกำลังจะเบี่ยงเบนทางเพศ สรุปลากกูมาเอาจนสลบคาเตียง นี่เพราะต้องการที่จะขอกูเข้าเป็นแฟนเนี่ยนะ ถามมึงจริงเถอะ นี่มึงหาวิธีที่ดีกว่านี้ ในการขอกูเข้าเป็นแฟนไม่ได้แล้วเหรอวะ ผมถามมันกลับ แถวบ้านมึงเขาทำกับคนที่ตัวเองชอบกันแบบนี้เหรอวะครับ ในช่วงขณะที่ผมพูดไป ไอ้พี่เกลิกมันก็นอนอมยิ้มมองหน้าผม เวลาที่กูหลอกด่ามันไปไกลๆอะครับ มุ้งมิ้งมากจังนะครับไอ้พี่เกลิก ไม่เข้ากับความหื่นระห่ำและร่างสรีระสันถึกควายของมันเลยเหรอครับ ก็ก่อนหน้านั้น พี่ก็พูดกับออโต้ดีๆแล้วไงครับ แต่น้องออโต้ไม่ฟังพี่เองนี่ครับ เลยต้องโดนพี่ทำโทษแบบนี้ มันพูดพลางอมยิ้ม เจ้าเล่ห์อย่างสัสๆครับ นี่คือสรุปคนที่ผิดก็ต้องเป็นกูอีกละสินะ คนตรงหน้าผมมันอมยิ้มกลื้มกลิ่ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยังกับคนไปลอบดูดกัญชามา เฮ้ย เห็นแล้วหงุดหงิด แต่กูก็เหนื่อยใจในเวลาเดียวกัน นี่มึงจะมองหน้ากู และก็ยิ้มไม่หุบราวกับคนบ้าแบบนี้อีกนานไหมเหอะ ไอ้พี่เกลิก โอเค กูยอมเป็นแฟนมึงก็ได้ ผมตอบตกลงมันไปในที่สุด เพื่อตัดความรำคาญครับ มันวุ่นวายกันชิบหาย ไล่ล่าให้กูหลอนไปยันถึงเกาหลี ก็เพื่ออยากจะได้กูให้มาเป็นแฟนมันนี่นะครับ จริงเหรอ มันถามผมกลับแบบดีดาได้หน้าถีบมากกูบอกเลย แต่มึงก็ต้องสัญญากับกูก่อน ผมบอกมัน ไอพี่เกลิกมองผม อมยิ้มครับ อืม ไหนลองว่าข้อตกลงของน้องออโต้มาสิครับ มันถามผม สีหน้ายิ้มแบบดูมีเล่ห์ใน กูแม่งน่าจะเชื่อใจมันได้ไหมเหอะ ดูหน้ามันสิ ยิ้มแบบมีลับลมคมใน และก็เจ้าเล่ห์เป็นที่สุดเลย ข้อหนึ่ง มึงห้ามลวนลามกู ในข้อหนึ่งรวมนี้ ก็หมายถึงมึงก็ห้ามซ้ำกูด้วย ผมได้ที เลยต้องรีบคว้าโอกาส ดักทางพี่เกลิกมันเอาไว้ก่อนเลยสิครับ เดี๋ยวกูแม่งซวยอีก แค่นี้ผมก็แทบลุกไม่ขึ้นกันแล้วนะ <laughs> ผมว่ายังไม่ทันจบ มันก็หัวเราะ <laughs> ฟังดูโรคจิตกันชิบหาย พวกคนที่อยู่แก๊งไอพี่คอย มันน่ากลัวกันทุกคนเลย ผมมองว่าพวกนี้เป็นคนที่โคตรตัวอันตราย แต่ไม่รู้ทำไมไอ้ซีดมันยังจะหลับหูหลับตา รักไอพี่คอยลงไปได้ ข้อสอง มึงก็ต้องปล่อยกูให้ได้มีอิสระ และได้ใช้ชีวิตแบบธรรมดา เหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไป และกูก็ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบสูงมาก ผมบอก พี่เกลิกมันยังใช้สองมือเท้าคางมองตรงมาที่ผม อมยิ้มกลุ้มกลิ่มไปทั้งหน้าในสภาพที่ชิลจัดครับ เฮ้ย หน้ากูแม่งมีอะไรน่าสนใจให้มันนั่งมอง และก็ยิ้มแบบฟินอะไรกันเบอร์นั้นวะครับ มึงตกลงไหม ผมถามมัน ในใจผมเต้นตึกตักโครมคลาม อย่างแอบลุ้น ว่ามันจะยอมตกลงทำตามที่ข้อเสนอผมบอกเอาไว้กันหรือเปล่านะครับ แต่ไอพี่เกลิกมันก็ยังนั่งเงียบ มองดูกูพูดแล้วก็ยิ้มราวกับคนบ้า ให้ตายสิ หน้ากูแม่งมันมีอะไรติดวะ ก็ได้ แต่น้องออโต้ห้ามเรียกพี่ว่าไอเชี่ยพี่เกลิก แล้วก็ต้องแทนตัวเองว่าออโต้ และก็ห้ามไปใกล้ผู้ชายหน้าไหน เพราะว่าพี่เป็นคนขี้หวง แล้วก็ห้ามให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ ถ้าออโต้ตกลง พี่ก็ตกลงครับ มันว่า บทมันจะง่ายก็เล่นทำเอากูงงครับ แต่ผมก็รู้สึกเบาใจที่อย่างน้อย ไอ้พี่เกลิกมันยังยอมรับปาก ข้อตกลงเยอะจังเลยนะมึงนะ ผมแขวะมัน แล้วก็มองมันด้วยหางตา กูแม่งเหวี่ยงครับ กว่าจะตกลงกันได้ด้วยดี ก็เล่นทำเอากูต้องน่วมไปทั้งตัวกันซะก่อนนะไอสัตว์ แล้วตกลงหรือเปล่าล่ะครับ มันถามผมกลับ เออ เกะ ผมยังพูดไม่ทันจบเลย พี่เกลิกมันก็ส่งสายตาดุดันมาที่ผม จนผมต้องรีบเปลี่ยนคำพูดขึ้นมาเสียใหม่ ผมตกลงก็ได้ ผมตอบไปอย่างไม่ค่อยพอใจ แค่นี้เอง ทำไมต้องมองกูอย่างโหด แค่ผมจะแทนตัวเองว่ากูแค่นี้ ก็ต้องจ้องมาที่ผมแบบดวงตาแทบจะทะลุร่างผมจนพรุนได้ ด้วยความรำคาญ และก็ต้องการความสงบสุขในชีวิต มันสมองของเด็กม สี่ กูก็คิดแผนมาได้แค่นี้แหละครับ อยากใช้ชีวิตส่วนตัวให้สมวัย เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่ได้มีมันเดินเข้ามาในชีวิต ผมคิดว่าการจำยอมตอบตกลงมันไป เป็นทางออกเพื่อใช้ตัดปัญหาในชีวิตได้ดีมากที่สุดในตอนนี้ครับ หลังจากที่ผมได้ทำสัญญาเพื่อสันติภาพของตัวเองกับไอ้พี่เกลิก เรียบร้อยแล้ว มันก็อาสาอุ้มผมไปที่ห้องน้ำเพื่อไปล้วงเอาน้ำของมันออก หน้าขายหน้าชิบหาย ผมละโคตรอาย หลังจากนั้น ไอ้คนโหดมันก็อุ้มผมมาวางลงที่เตียงครับ พี่เกลิกทำข้าวต้มร้อนๆยกขึ้นมาเสิร์ฟ มันใช้ช้อนตักแล้วเป่าเสร็จ ก็นำเอามาป้อนผมที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง เพราะผมยังเจ็บช่วงล่างขยับไม่ค่อยได้ กูเลยกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปในชั่วขณะหนึ่งครับ ก็นั่นแหละครับ ไม่น่าเชื่อว่าคนโหดอย่างไอ้พี่เกลิกมันจะมีโมเมนต์นี้ จบตอน